ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนำพระเหรียญนะครับของ หลวงปู่หงษ์นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามา ชมหน้ากล่องนะครับพระมาพร้อมกล่องนะครับ ก็เป็นรุ่นนะครับ หลวงปู่หงษ์นะครับพรหมปัญโย รุ่น 9 มงคลนะครับ85 ปี 85 ปีนะครับวัดเพชรบุรีนะครับ อำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ พระมาพร้อมกล่องนะครับ ก็เป็นพระเหรียญนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมดูแล้วก็มีความสวยงามนะครับ แต่ไม่ทราบนะครับว่าจะสร้างจำนวนกี่เหรียญนะครับ ก็ลักษณะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ หน้าตาหลวงพ่อก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนว่า หลวงปู่หงษ์นะครับพรหมปัญโยนะครับ ลักษณะหน้าเหรียญก็ สวยงามนะครับเหรียญคมชัดนะครับ เป็นพระแท้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีเนื้อเกินนะครับบริเวณใต้ตัวองค์ท่านนะครับก็จะมีเนื้อเกิน นะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นซ้อนๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่สวยนะครับ ก็จะเป็น เหรียญเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ ตรงบริเวณหัวหลวงพ่อนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ดูเป็นตำหนิได้นะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับ ที่ว่าจะหยัก หลบศีรษะของหลวงพ่อนะครับ ส่วนด้านหลังก็ หูเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ มีปิ้น มีรอยปิ้นนะครับ บริเวณหูเหรียญ จะเขียนว่า 9 มงคลนะครับ 85 ปีนะครับ วันที่ 23 นะครับ มีนาคม 23 มีนาคมนะครับ 45 นะครับ วัดเพชรบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์ เพื่อนๆก็สังเกตนะครับ ตรงคำว่าเพชรคำว่าบุนะครับ สระอุก็จะ ชี้ตรงนะครับ แล้วก็คำว่าสุรินทร์ก็จะชี้ตรงมา เหมือนเหรียญเจริญพรล่างนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า เป็นอักขระยันต์นะครับ นาเมตินะครับ ลักษณะเหรียญก็สวยคมชัดนะครับ บริเวณขอบเหรียญก็จะมีรอยปิ้นนะครับ ประมาณ ก็ไม่ทราบจำนวนการสร้างนะครับ เพราะผมก็ เข้าไปศึกษาแล้วนะครับ แต่ว่า หาข้อมูลไม่พบนะครับว่า สร้างกี่เหรียญนะครับ แต่รู้ว่าสร้างนะครับ แต่ไม่ทราบจำนวนว่าสร้างจำนวนการสร้างว่ากี่เหรียญ แต่ก็เป็นพระแท้นะครับ องค์นี้ก็เอามาเปิดให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้บูชานะครับ ใครดูแท้ดูเป็นดูชอบนะครับอยากได้บูชา อยากมี หลวงปู่หงษ์นะครับ ไว้ติดเนื้อติดตัวนะครับ ก็ทัก คอมเมนต์เข้ามา พูดคุยกันได้นะครับ มาพร้อมกันนะครับสององค์นี้นะครับ ผมก็เปิดแบ่งให้บูชาทั้งสององค์นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็ทักคอมเมนต์เข้ามานะครับพูดคุยกันนะครับ อันนี้จะเป็นรูปหล่อเหมือนนะครับ อันนี้สร้างจำนวน500องค์นะครับเท่าที่ทราบมานะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นผงพุทธคุณนะครับอุด ตะกรุดเงินนะครับ1ดอกนะครับ อันนี้ก็เคยได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ โอเคครับเอา พี่ๆที่สะดวกนะครับดูแท้ดู เป็นแล้วก็ชอบนะครับ ชอบแล้วก็อยากได้อยากมี หลวงปู่หงษ์นะครับไว้ ติดบ้านติดเรือนติดนิดติดเนื้อติดตัวนะครับก็ ลองทักคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ผมก็เปิดให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้บูชาเพราะว่าผมก็ มี เหรียญของหลวงปู่หงษ์อีกเหรียญหนึ่งนะครับ คือเหรียญนั้นก็เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับก็อยากเก็บไว้นะครับ อันนี้ผมก็เลยลองเช่ามาแล้วก็มาเปิดแบ่งปันให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับเผื่อ สนใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระแท้นะครับแล้วก็ทัน หลวงปู่หงษ์ท่านปลุกเสกนะครับ ก็เรื่องพุทธคุณก็ คงจะไม่ต่างกันกับ เหรียญราคาแพงๆนะครับเพราะ หลวงปู่ท่านก็คงจะ เสกไม่ลำเอียงนะครับว่า รุ่นนี้แพงรุ่นไหนถูกนะครับ ก็คงจะเสกเท่าๆกันนะครับพุทธคุณ เพราะท่านก็คงไม่ได้คิดนะครับว่า เหรียญไหนคนจะนิยมเล่นหา หรือราคาอะไรอย่างนี้นะครับท่านก็คงจะไม่ได้แบ่งแยกนะครับ ก็เป็นว่าถูกหรือแพงก็ได้พุทธคุณของหลวงปู่เท่าๆกันเลยนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับ